สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์คนเดิมอีกแล้วครับ มีรถปรับสภาพเรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาให้รับชมกันอีกหนึ่งคัน เป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ สีขาวอยู่ตรงหน้านี้แล้วครับ ต้องบอกว่าสวยมากๆครับ สวยบาดตาบาดใจเลยคันนี้ น่าจับจองเป็นอย่างมากครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สวยมากครับคันนี้ เราไปรับชมรายละเอียดในตัวรถกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าก่อนเลยครับ ไฟหน้าได้เป็นไฟ multi-reflector คู่หน้านะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี สีดวงครับ อยู่ในโคมเดียวกันเลย กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นครับ เส้นบนลากยาวถึงคิ้วไฟเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ มีตา Toyota โลโก้ ชัดเจนครับ เจ็ดกไก่ถอถุง หกแปดเก้าหก ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ กันชนหน้าครับ กระจังหน้ากันชนหน้าได้เป็นสีขาวครับ ตัดกับสีดำ สวยๆแบบนี้ ไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดครับ กันชนหน้าแนบชิดกับแก้มครับ แนบสนิทครับ ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ สวยๆเลย ผมให้ดูโครงสร้าง ซุ้มล้อครับ สวยๆครับ ซีลทางมะพร้าวยังอยู่ครับ ไม่มีรอยตัดต่อแต่อย่างใดครับ ไม่มีรอยเชื่อม รอยน็อตขันครับ เบ้าโช้คเดิมๆครับ รอยมาร์กสียังอยู่เลย ต้องบอกว่าสวยสะอาดครับ ร่องยางดอกยางยังเหลือๆครับ ใช้ได้ครับ รัดด้วยยาง สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ครับ และยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ครับ สวยๆเลย แม็กอลลอยเดิม เดิมแท้โรงงานเลยครับ ห้ารูเดิม แม็กทูโทนปัดหน้าเงาสวยๆครับ รัดยางดันลอบ กระจกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในตัว คันนี้ได้ฟิล์มมาแล้วครับ รอบคันเลย สวยๆ ฟิล์มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มืดจนเกินไปครับ ขับสบายๆ ให้ดูในส่วนหลังคากันก่อนครับ ใสๆแบบนี้ครับ ไม่มีริ้วรอยเลย สวยเนียนมากครับ คิ้วรีดน้ำใสๆครับ มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีคาดโครเมียมมาให้ ต้องบอกว่า ต้องรีบครับคันนี้สวยมากๆเลย โทรมาจองกับผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ครับ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า ครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้ครับ เสา เอ น็อตไม่ขยับครับ เดิมๆเช่นเคยครับ โดนบอกโดน เดิมบอกเดิมครับ อยู่กับผมครับ ป๊อปเพชรยนต์รีวิว นี่ครับ สติกเกอร์อยู่ครบ เสา บี ครับ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขัน แผ่นเพจสวยๆแบบนี้ครับ ตัวเลขคมๆครับ ผมพาดูทุกจุดเลยวันนี้ ซีลประตูหน้าครับ สวยๆ เล็บจิกเข้าเช่นเดิมครับ ประตูเดิมแท้แน่นอนครับ เดิมโรงงาน ล้อหลังได้เป็นดิสเบรกครับ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูบอดี้ครับ สวยๆครับ เม็ดอาร์คคมๆ มีเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ มั่นใจได้เลยครับ ซื้อรถกับเราเพชรยนต์ครับ ไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนครับ นี่ครับ ซีลประตูสวยๆ เดี๋ยวผมให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถครับ ไม่บุบไม่บุ๋มไม่มีรอยลักยิ้มครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย สวยๆเนียนๆครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ มีโครเมียมอยู่ข้างใน ลากยาวเลยครับ ยันฝาท้ายสองฝั่งเลย ไฟสองฝั่งเลยครับ โครเมียม ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี สวยๆครับ โคมไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่หมองนะครับ กระจกมีไล่ฝ้ามาให้ครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามอยู่ข้างในครับ นี่ครับ ตาโลโก้ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี มีครบครับ สวยๆ ไฟทับทิมมีมาให้สองดวงครับ อยู่ที่กันชนท้ายครับ ฝาหลังนะครับ ห้องเก็บสัมภาระ สามารถเปิดได้ครับ จากกุญแจเลย กุญแจเป็นกุญแจสมาร์ทคีย์นะครับ เป็นประมาณนี้ ผมให้ดูร่อง ร่องน้ำเม็ดอาร์คครับ สวยๆเดิมๆครับ ซื้อกับผมครับ เดิมแน่นอน ผมรีวิวให้ดูทุกจุดครับ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์เลยครับ ออกรถได้ทุกอาชีพเลย อยู่ใกล้อยู่ไกลเราเรามีไฟแนนซ์จัด จัดให้ถึงที่ครับ เรามีไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่เลย ซีลหลังเดิมๆครับ รอยเล็บจิก นี่ครับ น็อตไม่เคยขยับครับ สวยๆแบบนี้ท่านใดหาอยู่ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ให้ดูห้องสัมภาระกันบ้างครับ อาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งาน แต่รับรองได้เลยครับ ไม่ไม่มีผลต่อการใช้งานของ ลูกค้าที่ซื้อไปแน่นอน นี่ครับริ้วรอยถลอกเล็กน้อยครับ ตามการใช้งาน ซีลทางมะพร้าวอยู่ครบครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลย รอยสีถลอกนี่เกิดจากการเสียดสีกับเนี่ยครับ ถาด ถาดรอง อันนี้คือปกติของรถทั่วไปครับ มีทุกคันครับ ซีลทางมะพร้าวสองฝั่งสวยๆครับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบครับคันนี้ เดิมแท้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูในส่วน คนขับกันบ้างครับว่ามีอะไรบ้าง กระจกนะครับ ได้เป็นกระจก โตโยต้า แท้รอบคันเลยครับ เดิมแท้แน่นอน แผงประตูครับ เป็นสีเบจตัดกับสีดำครับ ตกแต่งด้วยสีบรอนซ์เงินตรงนี้ครับที่จับ กระจกเป็นกระจกออโต้ทั้งสี่ออโต้บานคนขับครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยมีเซ็นทรัลล็อกให้พร้อม มีที่วางแก้วให้หนึ่งแก้วครับ ผมไปดูโครงสร้างบอดี้ก่อนครับ หัวน็อตเดิมๆเลย ให้ดูโครงสร้างกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในครับ ออกได้ทุกอาชีพครับคันนี้ สวยๆแบบนี้ครับ หัวน็อตไม่เคยขยับเลย ด้านในตกแต่งเป็น two-tone ครับ สีดำตัดกับสีสีเบจครับ ดูสวยสปอร์ตครับ กระจกไฟฟ้า ปรับพับไฟฟ้าครับ มีปุ่ม push start พวงมาลัยมัล multifunction ฝั่งซ้ายครับ สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลย มีแอร์แบ็กให้ครับ คันนี้ได้แอร์แบ็กเจ็ดลูกครับ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กัน คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรครับ เลขไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนไม่เคยกลับไมล์กอไมล์ครับ เพชรยนต์การันตีให้ครับ จุดนี้ คอนโซลสวยๆครับ แอร์แบ็กเรามีให้รอบคันเลย ทั้งหมดเจ็ดลูกครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เครื่องเสียงวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้ครับ ปกติเลย
ของการ
ใช้งานได้
ต่อย
แอร์เป็นระบบแอนะล็อกปรับได้สี่ระดับครับ ช่องเสียบชาร์จไฟมีให้ครับ เกียร์เป็น ซี วี ที แบบขั้นบันไดครับ หัวเกียร์ฐานเกียร์สวยๆครับ ไม่มีรอยถลอกเลย มาพร้อมกับที่วางแก้วสองแก้วครับ ต้องบอกว่าสวย สวยมาก น่าใช้ครับคันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าท่านใดหาอยู่นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์มาก นี่ครับความใหม่ของรถคันนี้ พลาสติกหุ้มยังอยู่เลยครับ ผมให้ดูฝ้าเพดานกันนิดนึง ไม่มีรอยขีดรอยเขียนแต่อย่างใดครับ สวยๆเลย ให้ดูทุกมุมทุกจุดเลย อันนี้คือสภาพเบาะนะครับ เบาะคู่หน้า เบาะได้เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ เบาะหนังสีเบจ ไม่ขาด ไม่ยับ ไม่ย่นครับ ไม่บุบ ไม่บุ๋ม เบาะยังเต็มอยู่ครับ ให้ดูห้องโดยสารกันบ้างครับ เบาะสวยๆแบบนี้ครับ ผ่านการใช้งานมาน้อยครับ สังเกตได้จากเบาะ น่าจะไม่ค่อยมีคนนั่งเท่าไหร่ครับ ไม่มีริ้วรอยเลย ไม่ยับ ไม่ย่น ไม่ขาดครับ สภาพเบาะสวยมาก มีกระเป๋าจิงโจ้ให้หนึ่งฝั่งนะครับ ที่ชาร์จไฟ สองจุดครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เต็มเต็มคันครับ ว่าสวยน่าใช้ขนาดไหนคันนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ